ไม่เดือดร้อนผมก็คงจะไม่ทำหรอกแต่
มี
ไม่มีครับ
แต่หมู่ห้าที่เดือดร้อน
ครับ ครับผมเดือดร้อน
เดือดร้อนเรื่องอะไรครับ
ตอนนี้เรื่องตัดไม้เนี่ย
ตัดไม้ออก
อ๋อ ก็รายงานไปที่
คือ
ไม่ปิดหรือจะแบบไม่ให้นี่ไง
อ๋อ
ก็ยังมายัง
ขอความเป็นธรรมกับพวกผมนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะเดี๋ยวรีบนะคะเพื่อมาหาแนวทางร่วมกันแก้ไข
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะพี่ ทวีศักดิ์
เขาปิดป้ายห่วงหน่อไม้ไว้หน้าหุบครับแล้วก็ เขาเขียนว่าห้ามหักหน่อไม้คำลน นั่นนะ บ้านเก่าครับสักพักเดียวก็มีผู้ใหญ่ชายมาแล้วก็ผู้ช่วยหมู่11นะครับมาเที่ยงกันที่บ้านกำนัน ที่หมู่5นะครับ ถกเที่ยงกันพักใหญ่ครับเรื่องป้านะครับที่เขาตัดไม้ทำลายนะเขาทั้งที่เขาเฝ้าอยู่แท้ๆแต่ว่าข้างใน ตัดไม้กันครับ หมู่หุบนั้นก็เป็นหุบผู้กลางหมู่11ครับ ผู้ใหญ่ชายเป็นหมู่ที่11เป็นผู้ดูแลหุบอยู่แต่เนี้ยพวกผมหมู่5โดยที่ว่าบ้านติดเขา ที่จะไปหาของป้าใช้ของป้ากินเนี่ย ไปหักหน่อไม้ก็ไม่ได้ จะไปตัดไม้ข้างทั่วก็ไม่มีให้ตัดแล้วเขาขายหมดแล้วไม่รู้ใครขายครับ มันเป็นอะไรที่ไม่น่าดูครับมันตัดหมดเตียนครับผมก็เลยอยากขอความเป็นธรรมหน่อยว่าทำไม หมู่ทั้งที่เขาดูแลอยู่หน้าปากคุกแต่ว่าไม่มีใคร สนใจในก้นหุบเลยหรือไงไปตัดกันเตียนหมดนะครับ มันก็มีเหตุอย่างเงี้ย ที่ชาวบ้านเดือดร้อนกัน ในตัวแทนชาวบ้าน ไม่มีติด อะไรที่ว่าจะไปเรียกร้องเลยหรือไง ทั้งที่ผม เดือดร้อนกัน ทั้งหมู่บ้าน ต้นน้ำลำธารก็เข้ามาหาผมทั้งนั้นนะครับ